สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นกะพ้อนะครับ ต้นกะพ้อนี่ ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนเอามาทำขนมได้ เขาเรียกว่าต้มนะครับ เป็นขนมของคนใต้นะครับ เนี่ยครับ ผมจะให้ดูยอดนะครับ นี่คือยอดอ่อนเขานะครับ ต้มนี่คือเป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียวแล้วห่อด้วยยอดกะพ้อนะครับ นิยมกินกันในพวกงานเทศกาลต่างๆ อย่างเช่นงานเทศกาลเดือน 10 นะครับ ของชาวไทยพุทธนะครับ เทศกาลฮารีรายอของอิสลามนะครับ หรือว่าพวกงานบุญต่างๆ อย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ งานแต่งงานนะครับ งานบวชนะครับ หรืองานที่ใช้ในพิธีทางศาสนาต่างๆนะครับ